เฮ้ย Diamond Head มา ตัวแม่งอย่างกับลูฟี่เบนเทนใส่เพลงไปด้วยใส่ sound ไปด้วยตืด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 
โอ้โห
ลาก่อนไอ้โบ
ตืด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 
ลาก่อนไอ้โบ
bye bye โบ
ลาก่อนไอ้เหี้ย
เจอฮีโร่ประหลาดบัฟ
ในประเทศ
ถ้าหากว่าเรากดเล่น ROV หลังจากที่ ROV มีการอัปเดตใหญ่แล้วเราไม่ได้โหลดไฟล์เนี่ยจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับทุกคน <laughs> เราจะเจอศัตรูที่เป็น Diamond Head และฝั่งเราก็จะมี Diamond Head เช่นกัน ดังนั้นก็เลยเกิดเป็นคลิปวิดีโอนี้ขึ้นนะครับไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายแต่อย่างใดแต่เผลอถ่ายติดเอาไว้นะครับก็ผมถ่ายทิ้งตลอดเวลาเล่นนะเผื่อว่ามันเจออะไรแปลกๆก็คลิปนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับที่เจอ Diamond Head นะครับก็ในส่วนของวิดีโอเนี่ยนะครับมันมีขีดดำๆอยู่ในวิดีโอซึ่งผมลืม เอามันออกนะครับตอนถ่ายก็ถ้าหากว่ามันทำให้รำคาญก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายนะแต่เปิดทุกอย่างทิ้งไว้นั่นแหละก็โอเคเดี๋ยวไปรับชมกันดีกว่าว่า Diamond Head ใน ROV มันเป็นยังไงนะครับทุกคน ถึงเวลาต้องพอซักเชิญร่วมทีมคืออะไรล่ะวะไป
เจอนักข่าว ไป
ก็เชิญร่วมทีมไงพี่เป็นเชิญทั่วโลก
กดตัวให้พี่ด้วยเดี๋ยวพี่โดนแย่ง
ลืมโหลด ใครจะแย่งวะไอ้เหี้ยพวกเดียวทั้งนั้น
ครับ
พวกมึงไง
ห้าตัวครับ
สันดานออกของ item ชิ้นไหนอะใช้เส้นไหนอะใช้ rune อะไรอะใช้อะไรยังไงเล่นยังไงอะ skill ยังไงอะ อะไรนี่มันเป็นอะไรนี่คอมกูเนี่ยเดี๋ยวก่อนพี่เลือกตัวไม่ได้โหลดทรัพยากรมาหมดแล้วมันก็ไม่ได้
คนอื่นก็เล่นได้นะเนี่ยพี่ปอนก็เล่นได้นี่ทำไมพี่มันโหลดอ่ะมันหมุนหมุนหมุนเหรอ
เออมันหมุนหมุนหมุนเลยอะ
2,000 years later.
เอาพี่ชนะมาแล้วนี่ไอพี่ย่ามาแล้ว ไดมอนด์เฮดเหรอ
Diamond Head เดินได้ แม่งเอ้ยตัวอะไรเนี่ย
มีคลิปว่ากูอยากเห็น
อ๋อมึงเข้าโปรแกรมที่มันยังอัปเดตไม่เสร็จใช่ไหม
ใช่กูเข้าโปรแกรมที่ยังไม่อัปเดตกลายเป็น Diamond Head ไปแล้วตัวใหม่
เดี๋ยวมัน กูอยากเห็นไว้เหี้ย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอัปเดตเกมก่อนเล่นเอา Diamond Head 2ตัวเหรอ เอาฟอร์เรนก็กลายเป็น Diamond Head เหมือนกัน
ไม่มันก็ทุกตัวที่มึงไม่ได้อัพมาไง
อยากเห็นนะย่ามึงเปิดให้ดูหน่อยดิกูอยากเห็นนี่ย่าอยากเห็น Diamond Head
ไอ้เหี้ยโอ้ยเยี่ยม ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไอ้ย่ามึงเปิดจอให้ดูหน่อยกูอยากเห็น
ลูฟี่ต่อยเอาไอเอ็มก็กลายเป็น Diamond Head
ถ้ามึงไม่ได้อัปเดตตัวไอ skin ฮีโร่อะไรตัวไหนก็ได้มันเฮด
ซาบ้าทุกคนตอนนี้นะครับผมไม่ได้อัปเดต patch แล้วผมมาเล่นนะครับเชี่ยโคตรปั่นอะแม่งเหมือนเป็นแบบหมัดยางยืดของลูฟี่อะแต่ละตัว
ขอดูไดมอนด์เฮดหน่อยดิ
ช่วยกูหน่อยอีโล
กดสองดิ
ตายแล้วเพื่อน
เฮ้ยตายเฮ้ยตาย
ไอ้ย่ามึงข้ามด
คีบ คีบิ ปอนปอมอย่าเดินเข้าไปนะปอนตายนะ
เชี่ยมึงเร็วๆนี้มึงเร็วข้ามมัน
ได้เฮียหิวคิวมาแล้วหนึ่งตัว
ตายซะ
มาเพื่อกด skill เดียวไอ้เหี้ย
ตายซะตายซะ
เชี่ย
เฮ้ย Diamond Head มา ตัวแม่งอย่างกับลูฟี่โกมูโกมูโน
กู มึงพูดแล้วกูอยากเห็นชิปเป่งเลย
ไม่มันแปลกๆอ่ะมันไม่ใช่แบบ Diamond Head เดินธรรมดาด้วยนะตัวมันจะย้วยๆเหมือนเยลลี่เลยเวลามันใช้ skill อะดุ๋งดึงดุ๋งดึง
อะไรวะเบนเทนเหรอ
เบนเทนพี่เบน
ใช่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 
เทน
โอเค
RVX Ben 10นะพี่
ไม่ผมไม่ได้อัพ patch แล้วผมมาเล่น
โอ้
ผมมาเข้า ROV พี่
โอ้ย
เดี๋ยวมึงก็ต้องเห็นตัวฟอร์เรน skill
ไปดูเอ็มก็ได้มั้งโอ้
เนี่ยมึงดู
เฮ้ย
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้ ย ดูดิ
โอ้โห
มึงดูดิไอ้เหี้ย
เหมือนผีเปรตเลยมึงดู
มึงเอาเลยเดี๋ยวกูยืนรอตรงนี้มาแล้วกลับทันโอ้โหโอ้โหย่าเอ้ยโอ้โห
ลงไปแล้วพี่
โอ้โห
Diamond Head วิ่งก่อนละกู
มัน
อยู่ไม่
ไปละ
ไอ้แต่ไอ้สัตว์ฟลอเรนติโน่โคตรอย่างโหดเลย
เฮ้ยอันตีไป
ไหนเอ็มลอง skill ดิ
ไปไหนอะ ulti อะของบักนาน้อยอะ
skill ผีเปรต
เดมอนเฮดแม่งจี๊ดจริง
ยังไม่จี๊ดจัดอะ
ตัวตึง
โห
ตัวตึง
โคตรโหด
โอ้
แม่งมีแต่ข่าวดีว่ะช่วงนี้ไลน์แมนมาส่งข้าวบอกไว้ให้คล้องไว้หน้าบ้านเอาไว้ตั้งไว้หมาคาบไปแดกแล้ว
ได้ด้วยเหรอ
กูนั่งดูกล้องวงจรอยู่เนี่ยหมาลากไปแดกแล้วเนี่ยไอ้บุ๋มบอกกูไม่ได้แดกแล้วหมาคาบไปแดก แม่งเอ้ยกูต้องเจออะไรเนี่ยชีวิตกูเนี่ย
เจอไดมอนเฮดไง
ไอดีต้องสาป
วัน
พลัง
มาย่าเนี่ย
อันนี้ไงพี่ไอ้วันสวยๆของย่า
เดี๋ยวผมให้ดู
เนี่ยไอดีต้องสาปย่าชีวิตมึงติดคำสาปแล้วไอ้สัตว์
ไดมอนเฮดมันโหดจังวะเฮ้ยทำไมไดมอนเฮดเราไม่เอาบ้างวะ
พี่อย่าไปหาบวกเลยจริง
Diamond Head มันมีตัวปริง support อยู่ไงมันเข้าใจไหม
โอ้มันมาหากูไอ้เหี้ยมึงดูดิสัตว์
ไดมอนเฮดต่อยตึง
มีปีกก็บินหนีดิวะ
ไดมอนด์เฮดมาเหมือนไอ้หมัดโกมุโกมุอ่ะ
พุ่มไม้ตอนนี้กูกลายเป็นอันเหมือนหินแหลมๆมาไม่ได้อัปเดตมาดิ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 
เนี่ย
มาดิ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  Diamond Head จัดการ เอ้ย Diamond Head จัดการ
โอ้ยเหี้ย เฮ้ยถอยหน่อยก็ดี
ใช่ไดมอนเฮดมันจัดการกูไปแล้วด้วยไอ้เหี้ย
แทงที่ไม่ใช่แทงอ่ะกูถ้ากูเจอตัวเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไดมอนเฮด ตายแน่มึงไอ้ปอน
ลาก่อน ลาก่อนไอ้ปอนเบนเทนใส่เพลงไปด้วยใส่ sound ไปด้วยตื่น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 
โอ้โห
ลาก่อนไอ้โบ
ตื่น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 
ลาก่อนไอ้โบ
บายบายโบ
ลาก่อนไอ้เหี้ย
เจอฮีโร่ประหลาดบัฟ
ไดมอนเฮด
แล้วเพื่อนก็สีฟ้ามันสีม่วง
ไอ้เหี้ยตัวไดมอนเฮดวิ่งอยู่ด้านบนไอ้เหี้ยอย่างฮาเลย
มึงดูดิแกนมันกูนึกว่าเปรตไอ้สัสนะ
ไม่ลูฟี่ต่อย
เปรตพระสุธา
ไดมอนเฮดต่อยกัน
กัน ลูฟี่ต่อยกัน
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีเข็มทิศอยู่ใต้ตีนด้วยนะ
ดีดีดูไอเอ็มดูไอเอ็มดี ดีดี
อะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
เหี้ยเลย
ไม่ทีแรกผมนึกว่าเป็นแรดหรืออะไรเป็นที่มันตัวต่อยๆอ่ะบ้าอย่างเดียวเพื่อน
ว่ามันอยู่แถวๆนั้นด้วยนั่นไง
ไอ้ปอนเดินระวังไอ้ไดมอนเฮดอยู่กลางไว้เฮ้ยไดมอนเฮดฝั่งศัตรูอยู่ตรงกลางไปช่วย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 
เอ็มเอ็มเอ็มเกินไปเอ็ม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 
ลุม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 ไปลุมไดมอนเฮด
เฮ้ยใกล้ตายแล้วล่ะ
ไดมอนเฮดไดมอนเฮด
ใกล้ตายแล้วล่ะ
ไดมอนเฮดไดมอนเฮด
ก็มาดิ
ไดมอน
ก็มาดิ
ถ
ไดมอนเฮด
ก็มาดิฮูบฮูบอะ
อนรากถอนโคน
พี่ต้องตายแน่ๆจงใช้ประโยชน์จากพี่ให้เต็มที่เลย
สติมึงมีประโยชน์กับคีบไอ้เหี้ย โอ้โหย่า ชิบูย่าไปเลยมึงอะตอนนั้น
ไม่ต้องเดินอะแม่งซีซีเกือบทุกตัวทีมันอะ21วิเกิด
เฮ้ยโบ ไดมอนเฮดไดมอนเฮด
อย่าบอกก็เลยไอ้เหี้ยนะ
ไดมอนเฮดไดมอนเฮด
ตายหมดดูทรงแล้ว
ไดมอนเฮดโอ้โหโอ้โห
ตายมึงดูดิมึงดู
ไม่ยอมว่ะน้องกูโดน
ไดมอนเฮดต่อยตึงไดมอนเฮดต่อยตึง
น้องกูโดนว่ะ
ไดมอนเฮดต่อยตึง
น้องกูโดนว่ะน้องกูโดนว่ะ
มึงว่าย่าตายไหม
น้องกูโดน
น้องกูโดนว่ะ
มึงก็โดน
เดี๋ยวนะพี่ ไอ้ข้างล่างแพนด้าที่เป็น stack นี่คือ stack อะไรอ่ะ
ฟับฟับฟับ ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้
เพิ่งรู้ว่าแพนด้ามี stack ด้วย
แม่งกูว่ากูออกรองเท้าวิ่งไวแม่งเลย
นับเป็นพุ่งไง สแต็กพุ่งไง
ติดในตัดไป
สเต็ปที่มันกลิ้งอันนั้นหรือเปล่าใช่ไหมที่มันกลิ้งผ่านคีบอะไรพวกเนี้ย
skill กับ skill ของพุ่งอ่ะสองอัน
เออ
ของมันจะรีเหรอ
ไม่ใช่แค่รีหรือเปล่ารู้สึก
ไอ้เชี่ยนี่แม่งเล่นลิ้นว่ะ
ตายซะ
เฮ้ย Diamond Head อยู่บนเว้ย
เหมือนมอร์เลนไงมอร์เลนส
ไอ้ปอนปอน
เต็กใหม่มาใช่ไหม
ได้ไม่ได้อยู่บนอ่ะจัดได้เลนล่างเสร็จกูจอหรือเอาโห
เว้ยแล้ว
เจอตัว
มีรอเรียลอยู่โอ้โห
ว่ามาแล้วว่ะกูว่ามาแล้วว่ะนะ
โอ้โห
อ๋อ Diamond Head กลับไปแล้วอะ
มึงอย่า มึงอย่าเดินพุ่งนี้ยนากูหลอน
ลอยบ้านมันอยู่ตอนเนี้ยเพื่อน อย่าให้หลุดเข้าไปได้สัก จึกสองจึก
ข้างบนนะพี่คีบเยอะมาก
อืม อืมเอาเลยครับ
แต่ได้มันเห็น
I have a
พี่ก็อยากไปอะ
ย่าเอาเลยครับ
bed I have an apple
แต่ตัวจี๊ดมันอยู่ไง
apple เพนกูตอมตายกูยอมตายกูยอมตายกูยอมตายกูบอกเลยเปิดบาดแผลมาก่อนหนึ่งอัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมากูว่าฟลอเรนติโนอยู่พุ่มซ้ายบนนั่น
ดาร์กเลยมันไม่ค่อยกล้าเดินมาหาเราเท่าไหร่ แรงๆดิเมดอะเมดแรงๆดิ
ฟอเรนอยู่ซ้ายบนฟอเรนซ้ายบน
โอ้โหไอ้เชี่ยโอ้โหอีกแล้ว
เมด เมดบกไอ้โบกบกไอ้โบกบก
ไอ้โบโบโป๊กหน่อยลูก
ไม่ได้พี่ระยะไม่ถึง
บกบกบก
ตายกูตาย
บก
ตาย damage แรงเกิน
บกอีกดอกโบกอีกดอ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 ก
โอ้โดน stun กูรับหมดแล้ว เฮ้ยฟอเรนมาฟอเรนมา
ระวังไดมอนด์เฮดมาจากด้านหลัง
ฟอเรนมาแล้วไอ้เหี้ยนะ
อ้าว
ไดมอนด์เฮดมันมาจากด้านหลัง
กูดูว่ามันจะแบบอ้อมกลับไปดักตรงฝั่งนู้นกูเลยวิ่งขึ้นฝั่งนี้
ไม่มันไม่มัน อยู่ฝั่งนี้อยู่แล้วเมื่อกี้
มันอยู่บนหัวอยู่แล้วเมื่อกี้
กูดูว่ามันจะเดินแบบยอมเดินอ้อมมาตัดเข้ามาตรงเนี้ย ไอ้เหี้ย
ไม่เดินไอ้สัตว์กลับมาทางตรงเลย
อ๋อ
โอ้ไอ้โบพี่ช่วยไม่ได้นะตัวนั้นน่ะน้องชาย
เอ็มนี่น่าสนใจมาก
ไม่มีใครช่วยได้พี่
เดี๋ยว พี่ไปเอง
แทงไม่ได้ตัวนั้น เฮ้ยไอ้ย่า
กู
พ่ออยู่เลนบนน่ะ
ต้องกันกลางเพื่อน
มันจ้วงมึงแน่มันจ้วงมึงแน่
ไม่ให้เข้าอ่ะไม่เข้าอ่ะไม่เข้าอ่ะคลิปอ่ะ
เดี๋ยวพี่เปิดเองน้องชายเดินตามหลังพี่มาแบบติสติสเลย แบบพี่เปิดไอ้นี่วะพี่ว่าอยู่แถวนี้แหละ
กูขอฉายเดียวเพื่อนโทษที
เดี๋ยวไม่ได้อ่ะ
นี่ไง <laughs> กูจำเลยอ่ะเยี่ยมึงดูดิ เอ็มสุดยอดมากพี่ให้ความหวังมาแล้วเนาะ เฮ้ยเฮ้ยไดมอนด์เฮดตายแล้วทุกอย่างก็เป็นไก่แล้วมึงจัดมาดิ
เออพี่ทำอะไรคือโยน
เฮียติด
เออ
เฮียติด
อ๋อรู้สึกว่าฮายาเตะโดน buff มา ulti จะไม่ได้รับ stun เลยใช่ไหม
โดนไอ้เหี้ยโดนเหมือนเดิม
มันไม่ยิงกูวะถ้ามันยิงกูกูตายนานแล้วเนี่ย
อ๋อ มันไม่ได้ buff ใน season นี้เหรอ season หน้าเหรอ
วิ่งอย่างเดียวพี่วิ่งมันวิ่งหนี
แสดงว่า season หน้าที่ ulti ของฮายาเตะจะต้านสถานะ
ไอ้สัตว์
stun อะ
อ้า
เฮ้ยเฮ้ยน้องกูตีป้อมแตกชนะแล้วจับไปเลยครับจับเลยครับจับเลยครับ
จบเลยไอ้ Diamond Head แม่งเหลี่ยมแป๊ก โอ้ยเอ็มแม่งยืนตัวใหญ่ด้วยเมื่อกี้
ไม่โคตรลี เย่ในสตูกับเจที เย่พวกมึงเคยสู้ได้ยังชีวิต เอาแต่พิมพ์เป็นมลพิษแกไปคิดแม่งนักสมอง เอาเวลาไปเสียกับเงินแบงกองดีกว่า เฮ้ยมีมือมีตีน32เหมือนกัน สมองมึงสร้างแต่แบงค์ร้อย แต่กูแบงค์พันแต่กูแบงค์พัน